สวัสดีค่ะ เป็น บรรยากาศหลังเลิกงาน แซนดี้ก็มานั่งอยู่ตรงสระน้ำ หิมะตกหลังจากหิมะตกแล้วก็จะหนาวมาก บรรยากาศสระน้ำ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำแข็งอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นน้ำอยู่ บรรยากาศหนาวๆมาฝากกันค่ะ นี่คือสระน้ำนะที่ครูแซนดี้เคยมานั่งไลฟ์สด ตอน summer ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ เนี่ยฝั่งทางนี้จะเป็นน้ำแข็ง ก็บรรยากาศหลังเลิกงานมาฝากพวกเรานิดนึงค่ะ ช่วงนี้ไปทำงานก็ไม่ได้ขับรถไป นั่งรถบัส เก็บบรรยากาศมาฝาก <coughs> แต่งดงามมาก เป็นนกพวกนี้เขาก็อยู่ได้เนาะหนาวๆมีห่านมีนกแล้วก็นี่เป็นน้ำแข็งเลยนะคะคือแบบ เขาก็ยังแบบ คือเขาเกิดมาแบบนี้เนาะ เขาก็อยู่ได้ ถ้าไปอยู่หน้าร้อนก็คงจะอยู่ไม่ได้เนาะพวกห่านพวกนกพวกนี้ คือเป็นสัตว์ เลือดอุ่นแต่ว่าเป็นสัตว์ที่อยู่เมืองหนาวเขาก็ปรับตัวเข้า กับ ฤดูกาลก็อยู่ได้ บรรยากาศเมืองหนาวมาฝากกันช่วงนี้หนาวมากอังกฤษก็-0 องศา <coughs> สวัสดีค่ะ มานั่งดูบรรยากาศหลังเลิกงาน บรรยากาศหลังเลิกงานครูแซนดี้ก็มานั่งชม เขาเรียกว่าหิมะตกเนาะ ช่วงหิมะตกแล้วหลังหิมะตกก็จะมีแบบ เป็นน้ำแข็ง ก็เลยว่า มาแบ่งปันพวกเรานิดนึง งดงาม เป็นช่วงตอนเดินกลับบ้าน <coughs> ระหว่างทางที่เดินกลับบ้าน ก็เลย <coughs> มีรถบัสวิ่งด้วย ฝั่งนู้น ก็เป็นบรรยากาศผ่อนคลายเบาๆสบายๆ <coughs> เราจะให้ดูกันค่ะ อันนี้คือเป็นน้ำเนาะ น้ำที่ก็เป็นน้ำแข็ง เป็นประมาณนี้เลยค่ะ เย็นเฉียบ เป็นน้ำแข็ง ก็งดงาม ฝั่งนู้นก็จะเป็น ถนนรถวิ่ง ก็จะเป็นเห็นเด็ก เด็กเขาจะเล่นเจ็ตสกีกัน เพราะว่ามันเป็นเริ่มเป็นน้ำแข็ง สวัสดีค่ะ <coughs> โมกวัลลภาเหรอคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ครูแซนดี้ก็เลิกงานค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศ เนี่ยหนาวมากเลยมาแบ่งปันพวกเรา เป็นสระน้ำครึ่งนึงก็เป็นน้ำอยู่ครึ่งนึงก็เป็นน้ำแข็ง พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน ธรรมชาติเขางาม บ้านเราก็ หนาว มีบางช่วงก็หนาวเนาะ <coughs> ยินดีต้อนรับเด้อ ใครเข้ามาทักทายกันด้วย ทักทายกันแป๊บเดียว เดี๋ยวครูก็จะกลับบ้านแล้ว นี่ก็เลิกงานมานั่งดูชมบรรยากาศ มันงดงามก็เลยว่า มาแบ่งปัน นิดนึง พาเดินไปฝั่งนู้น
I don't know, but they are waterproof. I know they're waterproof.
บรรยากาศหนาวมาก ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามกัน ก็จะเป็นเกาะเล็กๆอยู่ฝั่งนู้น Thank you. นี่ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นน้ำแข็ง นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลย งดงาม หิมะก็ไม่ได้ตกทุกปีนะคะ ก็จะเป็นบางช่วง บางปีก็ไม่ตก ในถนนอย่างเงี้ยจะลื่นมาก ถ้าเราเดินไม่ระวังจะลื่นมากเลยแหละ มาดูฝั่งนี้ งดงาม งดงาม <laughs> แต่ก็ต้องเดินระวังนิดนึง ฝั่งนู้นงดงามมากเลยค่ะ นี่ก็อันนี้พามาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่จะเป็นน้ำแข็งแล้วก็ เป็นต้นไม้ธรรมดา ดูบรรยากาศงดงามมาก โอเคค่ะ โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เป็นแสงเงินแสงทอง สาธุเด้อ ใครได้มาดูก็ให้ มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา โอเคค่ะ แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้า ขอบคุณคนที่เข้ามาดู ตอนถ่ายทอดสด แล้วก็ขอบคุณคนเข้ามาดูย้อนหลังเช่นเดียวกัน วันนี้คงจะล่ำลากันไปก่อนนะคะ โดยให้หลับคืนนี้พวกเราหลับไปพร้อมแสงเงินแสงทอง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ